นิ่งสยองน้ำหนองในครับอยู่ทางฝั่งของน้ำเงิน กุ้งทองกับนิ่งสยองกุ้งทองนั้นมุมแดงแม่ขึ้นมาก็เล่นกันเลยแหละไม่ต้องรออะไรแล้วไม่บังฟ้าบังฝนแล้วจังหวะเชิงมวยนั้นถือว่าใช้ได้ครับทางด้านมุมแดงเอาแดงเดินเข้าหาทางด้านน้ำเงินก็ไม่ยอมแล้วสาดแข้งอาวุธยาวดักไว้ก่อนแล้วแต่นิ่งสยองกุ้งทอง กุ้งทองโยนแข้งขวาอุ้ย ดังแบกเขาให้ทันทีเอามาหมัดมาแล้วกุ้งทองนิ่งสยองน้ำหนองในหรือเปล่าจะเป็นยังไงดีเอานิ่งสยองนิ่งสยองยังนิ่งไหมนิ่งได้หรือเปล่าออกอาวุธยาวๆแล้วน้ำเงิน น้ำเงินเดินเข้าหานิ่งสยองโยนแข้งซ้าย ขวาเข้ามา ล่างขึ้นบนเอาละทีนี้ทางด้านของกุ้งทองกุ้งทองฮุกวงในล็อกได้แล้วตีได้ไหมตีเข่าขวาโอ้ แม่ สมราคาแล้วครับที่บอกว่านิ่งสยองครับ